วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมฟักทองนุ่มๆอร่อยๆทานกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำฟักทองไปนึ่งให้สุกค่ะ จากนั้นก็นำมาบดให้ละเอียดเลย วันนี้เราจะใช้แป้ง 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยหัวกะทิค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไป จากนั้นก็นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย นวดจนน้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็จะเทกะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ มะพร้าวทึนทึกค่ะ ขูดเป็นเส้นเล็กๆ นำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ระหว่างนี้นะคะ เราก็เตรียมตั้งซึ้งต้มน้ำรอให้เดือดเลยค่ะ เราก็นำพิมพ์ที่เราจะใส่ขนมค่ะ เอาไปนึ่งประมาณสัก10 นาทีก่อน จากนั้นก็ตักขนมลงไปนึ่งได้เลยจ้า นึ่งไปได้ประมาณสัก10 นาทีค่ะ เราก็จะเปิดฝาแล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวค่ะ จากนั้นก็นึ่งต่อไปจนสุกเลย ขนมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกไปพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ จากนั้นค่อยแกะออกจากพิมพ์พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ วิธีทำไม่ยากเลย สุดท้ายเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ